รู้อะไรหลายๆอย่างนะเออเขาถ่ายแบบนี้เขาคิดแบบนี้ถ้าเขาใช้เท่านี้พอแล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความรู้ที่ดีมากที่ผมได้เรียนรู้ครับรผมว่ามันก็เคสบาเคสเขาก็ต้องช่วยให้เขาดูบทด้วยเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าเรื่องใหม่มาแล้วผมเคาะเองได้เลยก็ไม่ใช่ผมก็ต้องให้ผู้ใหญ่ในช่องช่วยดูว่าอันนี้โอเคไหมได้ไหมอะไรเงี้ยครับถ้าเขาโอเคผมโอเคก็ไปได้ครับ ผมดีเทลผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าหลากัหลกๆก็คงเป็นเรื่องแบบเออออนแอร์ไม่ชนกันแล้วก็ไม่ได้คาแรคเตอร์หรือว่าตัวเนื้อหาเหมือนกันเด็กๆกับที่เราเล่นของช่องผมว่าก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ก็ดีใจอย,อย่างเรื่องนี้ถ่ายจบไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเออดีใจมากๆขอบคุณทั้งครูขอบคุณช่องวานขอบคุณตัวเองที่กล้าออกมาข้างนอกด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วก็ ได้เห็น <Prize> ช่องว่างอะไรในตัวเองเยอะที่เขามาเป็นปรับปรุงอะไรเงี้ยครับดีมากโอ้ยังอยู่ครับผมเกิดที่นี่โตที่นี่ครับก็ประมาณนึงครับได้อยู่ยังอยู่ครับยังไม่ไปไหนคอับเรื่องไรเนเรื่องหัวใจเรื่องหัวเราม่ได้อไรยเจอาร หมดใจเหรอตอนนี้แปลว่าไม่เปิดใจแล้วกันปิดใจอออ้้ากก่่่่นนนนนนทีีคคุยะะหลมันก็เป็นงี้แหละชีวิตมันก็มีออนออฟบ้างแต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าไม่ได้อยากมีใครแล้วก็ไม่ได้อยากมีความรักไม่ได้อยากอะไรอยากอยู่งี้โอเคแล้วครับจอร์ดครับก็ไม่นานมากครับสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับแฮปปี้ดี มันก็เป็นงั้นแหละครับมันก็เป็นกันทุกคนแหละครับผมว่ามันก็โตโตกันแล้วทั้งคู่อ่ะคุยกันด้วยเหตุผลเข้าใจอะไรเงี้ยว่าเอออนาคตมันก็อยู่ที่ตัวเราและตัวเขาด้วยอ่ะเราก็ถามตัวเองอ่ะว่าเออทุกวันนี้มันดีหรือเปล่าถ้าทุกวันนี้มันดีแล้วถ้าต้องอยู่อย่างนี้ไปสักห้าปีจะโอเคไหมอะไรเงี้ยมันก็ถ้าคําตอบใครเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย มันก็มันก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวอนะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาใช้ใช้ใช,ใช,ใช้ใช้วิธีในการพูดในการฟุยน้ำตาน้ำตาผมมีแค่ในซีรีส์เท่านั้นแหละ <Hey. S 1> ไปเก่งอีกแล้ว ผมผมผมเข้าใจผมผมก็ผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านความสัมพันธ์มาเยอะมากๆกอ่ะผมก็คิดว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละอะไรเงี้ยก็คบกันเราไม่ได้แต่งงานซะหน่อยก็คบกันดูถ้ามันใช่ก็ไปต่อถ้ามันไม่ใช่ก็ยุติแค่นั้นก็ไม่แย่ครับผมว่าก็ยังอยู่ในคําว่าสวยได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้สวยเลิศเลอแบบเชอเราไปก่อนนะเราเจอกันนะมันก็ไม่ใช่แบบนั้นน่ะมันก็ ก็มีความเสียใจทั้ทงคู่อะไรเงี้ยครับเอ่อเ,เข็ดไหมหรไ <c oughs> อรไ, <c oughs> ไม่รู้ผมไม่กล้าพูดมากเลยคราวที่แล้วพูดไปแล้วแป๊บเดียวก็มีอีกแล้วเห็นไหมผมก็รู้สึกว่าไม, <c oughs> ไม่ไม่อยากไปคิดอะไรมันมากไม่ได้ไปวิ่งไล่หา scalp, อะไรเงี้ยคิดว่าอุ้ยทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ก็จะชอบใครก็คงต้องเป็นเพื่อนกันก่ออนน่อน ก็หลายเดือนอยู่รอบที่แล้วมันกระจวกเหมาะพอดีเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เนี่ยเรื่องนี้แหละเรื่อง True CJ เนี่ยปิดกล้องพอดีผมก็เลยว่างธนาการพุดเลยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากอยู่เฉยๆแบบมันมีเรื่องในหัวเยอะเราก็ไม่อยากอยู่บ้านเนะอยู่บ้านก็ยิ่งฟุ้งเราก็เลยหากิจกรรมทําก็เลยลองไปเดินตาแล้วก็ดันชอบซังนั้นไปสนุกกับเพื่อนครับ ก็สนุกกับเพื่อนมันดูเศร้าจังเลยไปยาวๆตัวเองเนี่ยป่ะผมก็แค่ไปเจจอยกับเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยไปเดินๆเดินๆใช่หนุ่มล้วนเลยใช่เอ่อเราต้องตั้งเป้าหมายเอาแบบเป้าหมายระยะสั้นก่อนคือปีนี้ผ่านไปก่อนปีนี้ไปก่อนเฮ้ยดีนี้ได้ไรเนาะอ๋อตุลาแล้วหรอโอเคโอเค แล้วกลางปีหน้าแค่ว่ากันแล้วทํางานก่อนเหมือนใจกลางปีหน้าเลยเหรอไม่รู้ยังไม่ได้คิดไม่อยากคิดแล้วแต่ว่าตอนนี้ขอปิดไว้ก่อนแล้วกันสำหรับปีนี้ใช่ใช่เขาอยู่คนเดียวใช่ครับไม่เขาด้วยสวัสดีครับไม่แต่ว่าปีหน้าเองนะไม่ขบปีมานะ ครับ uh